สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง DrivingDrift วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวสุดพิเศษของกระบะที่หลายคนรอคอย นี่คือ 2026 Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีอัดแน่นและสมรรถนะที่เหนือชั้นซึ่งหลายคนคงสงสัยว่ามีอะไรใหม่และโดดเด่นจนทำให้รุ่นนี้ถูกจับตามองกันทั่วโลก สำหรับตัวรถภายนอก Isuzu D-Max ปี 2026 ถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม เส้นสายตัวถังคมชัดไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าและกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่เน้นความสปอร์ตและบึกบึน พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเสริมบุคลิกดุดันมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายรถติดตั้งไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และกันชนหลังที่ออกแบบให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น ห้องโดยสารของ D-Max ใหม่มาพร้อมความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุค เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมต่างๆ จอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลตามความต้องการ จออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ความบันเทิงเต็มอรรถรส ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ 2026 Isuzu D-Max ใช้ขุมพลังดีเซลเทอร์โบใหม่ที่ถูกพัฒนาให้มีกำลังมากขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม โดยมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตรกำลังสูงสุดที่พัฒนาเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะที่ตอบสนองฉับไวรวมถึงระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถเลือกโหมดได้ตามสภาพถนน ทำให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยเส้นทางออฟโรด การขับขี่ในรุ่นนี้ถูกปรับปรุงช่วงล่างให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคง จึงให้ความรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจตลอดเส้นทาง สำหรับระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลัง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องรอบคันความละเอียดสูง และเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องผู้โดยสารอย่างรอบด้าน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ช่วยอำนวยความสะดวกเมื่อจอดในพื้นที่แคบ ในส่วนของฟีเจอร์พิเศษ Isuzu D-Max 2026 ยังมีระบบ Remote Engine Start ที่สามารถสตาร์ทรถจากรีโมทเพื่อปรับอุณหภูมิห้องโดยสารก่อนขึ้นรถ ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ที่สามารถแยกปรับอุณหภูมิฝั่งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า รวมถึงระบบกรองอากาศคุณภาพสูงที่ช่วยกำจัดฝุ่นละอองและกลิ่นไม่พึงประสงค์ ทำให้ทุกการเดินทางสะอาดและสบายยิ่งขึ้น สำหรับคนที่มองหารถกระบะที่ครบเครื่องทั้งความหรูหรา สมรรถนะที่ทรงพลังและเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย Isuzu D-Max 2026 ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เพราะตอบโจทย์ทั้งเรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล รวมถึงการบรรทุกหรือการลุยเส้นทางที่ท้าทาย เรียกได้ว่าเป็นกระบะที่ผสานความอเนกประสงค์กับความทันสมัยได้ลงตัวอย่างแท้จริง หากเพื่อนๆชอบการรีวิวแบบละเอียดและอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆ รวมถึงบททดสอบการขับขี่ที่น่าตื่นเต้น อย่าลืมกดติดตามช่อง DrivingDrift ของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ